กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง กันด้วยนะครับ touronthai Channel สวัสดีครับ พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผม แวบมาเที่ยวเขาใหญ่ เห็นป้ายอันน่าสนใจก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาป้ายเขาเขียนแค่ว่าบ้านเหวปลากั้ง หมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับ เลี้ยวเข้ามาเฉยๆไม่รู้ว่ามีอะไร แต่พอเข้ามาแล้วแปลกใจมากนะครับ คือแบบว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากแล้วรถ อย่างที่เห็นเลย รถเยอะมากไม่มีที่จะจอดกันแล้วก็ได้แต่ขับไปเรื่อยๆไม่รู้จะขับกันไปถึงไหน และไม่รู้ว่าเขาจอดรถไว้แล้วเขาเดินไปไหนกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราหลวมตัวเข้ามาแล้วก็ลองขับไปดูเรื่อยๆ จริงๆก็อาจจะเลยไปชม ถึงวัดเหวปลากั้งประมาณนั้นความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ เข้ามาได้ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเห็นมีซุ้มประตูวัดอยู่ตรงนี้นะครับ วับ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 ถึงแล้ววัดเหวปลากั้งลองแวะดูแล้วกันครับ ดูท่าทางเงียบๆไม่มีอะไร ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ เอแล้วคนที่เขาจอดรถกันเยอะๆข้างหน้าปากทางเขาไปไหนกันน้อ เอ้ย อันนี้เป็นโบสถ์ของวัดเหวปลากั้งนะครับก็ ลักษณะคล้ายๆวัดพระรามเก้าเฉลิมพระเกียรติ คือใช้สีขาวแล้วก็สร้างแบบเรียบง่ายนะครับ ยังไม่ได้มีการยกช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ข้างบนแต่อย่างใด เอาละครับไม่มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาต กลับรถแล้วออกไปดูตรงที่เขาจอดรถกันเยอะๆดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าหลายคนจะคิดคล้ายๆกับผมเลยครับขับรถเข้ามาแล้วก็ไม่เจออะไรตอนนี้กำลัง พยายามกลับรถกันอยู่ครับหลายคันเลยทีเดียวนะครับ งงจริงๆจังๆมากเลยนะครับ เห็นแต่ ตรงที่เขียนว่าตลาดชุมชนเหวปลากั้งแล้วก็ เป็นซุ้มเปล่าๆเหมือนกำลังสร้างกันอยู่แล้วก็ไม่มีเห็นมีอะไรเลยครับน่าจะเป็น ร้านนี้หรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุให้ คนมากันเยอะขนาดนี้นะครับ ยังไม่รู้คำตอบเลย อ่ะท่านใดที่ทราบก็เม้นเข้ามาบอกกันนะครับถ้ามันจะ น่าสนใจยังไงเราจะมาหา โอกาสมารีวิวกันใหม่สำหรับคลิปนี้คงผ่าน ผ่านไปก่อนจบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ